อัดข้าวเข้าไปแล้วก็คลุกคลุกคลุกแล้วก็กินอ่ะ
Il faut faire plus haut comme ça, non?
ค่ะหลังจาก สอนการบ้านพี่เอมม่าเสร็จไป2แผ่นก็อีก3แผ่นก็รอพ่อมัดมาเพราะว่าบางอย่างแม่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเนาะบางอย่างต้องอ่านให้แล้วก็ให้ลูกทำความเข้าใจแล้วก็เขียนลงอะไรเงี้ยค่ะแม่ก็อ่านยังไม่ได้ก็เลยต้องส่งต่อให้พ่อมัดค่ะ ตอนนี้6 โมงเอ้ยไม่ใช่ตอนนี้4 โมงเย็นแล้วค่ะแม่ก็จะมาทำกับข้าวต่อเนาะเดี๋ยวหุงข้าวก่อนค่ะเมนูยังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดีถ้าช่วงไหนไม่สบายเนี่ยสมองจะแบบไม่ค่อยแล่นเท่าไหร่ กับข้าวอาจจะเป็นอะไรที่ง่ายๆก็ได้ค่ะก็เดี๋ยวมาหุงข้าวกันก่อนเนาะค่ะ เด็กๆตอนนี้เล่นกันอยู่ข้างบนค่ะเล่นออกกำลังกายกัน เมื่อกี้พี่เอมม่าอาบน้ำ ก็อาบน้ำกับพี่เอมม่าอีกรอบค่ะ แม่อาบน้ำเมื่อตอนก่อนที่จะไปเอาการบ้านให้พี่เอมม่าก็อาบกับมาม่า พอพี่เอมม่าอาบก็อาบอีกรอบ สระหัวด้วยเหรอ
Alors ça c'est bon.
มาทำกับข้าวกันค่ะ จ้ะใส่ไปเลยลูกเบาๆค่ะ อันนี้เป็นดอกกระหล่ำสีม่วงอะค่ะแม่จะผัดปลากระป๋องเนาะ ไม่ต้องหอมค่ะลูกใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย ไม่เปิด เบาๆใส่เบาๆมันก็ไม่กระเด็นดูแค่นี้เองมันไม่กระเด็นถ้าจะได้โยนใส่มันกระเด็นเบาๆอ่ะเบาๆ
Alors,
อ่ะใส่เข้าไปอีกไวๆเดี๋ยวอันนี้มันจะสุกก่อน
C'est ça.
ไม่ต้องช้อนอ่ะ
Alors, tout le monde veut la tarte.
วาง
C'est la bagarre.
อ่ะใส่ เลย
Colorie le mot là. Tu vois ce mot-là? L-A. À chaque fois que tu le vois.
ไม่ต้อง หอมเอามาใส่แล้วนะมาใส่หมด แล้วนะ
Alors, tu prends un crayon de couleur. Non, à chaque fois que tu le vois là-dedans, dans les
เอาลง ไปเลยสิ
lettres, on doit juste colorier le la.
Tu vas pas pouvoir lire toute la page, Emma, juste là.
เดี๋ยวรอมันเดือดก่อนนะ ลวกก่อนค่ะ ถ้าไม่ลวกนี่มันผัดนานกว่าจะสุก ต้องลวกก่อน
Itu
จ้า
Non.
Mati.
Non, pas du tout, Emma. Ah, là, il y en a encore un. Il y en a même deux, oui.
ทำอย่างนี้ อ่ะ
Mhm.
ต้องหัดให้ ใช้ค่ะ
Il y en a encore un.
ถ้าไม่ให้เขาสัมผัสนี่เขาจะ
Mhm.
ใช้แบบผิดวิธีแล้วมันจะบาดมือ ไม่ต้องโกยขนาดนั้นเหรอลูก มันจะ หก
Marqué des A en rouge.
แค่สับตรงเนี้ยข้างกลางเนี่ยอะ
Sur le crayon, c'est A.
ยกแต่ไหล่นะ มันจะละเอียดไหมอะ
Tungtay.
พอแล้วมันละเอียดแล้วพอ merci beaucoup พอแล้วละเอียดแล้ว อันนี้วางเฉยๆโอเค อย่าพึ่งยังไม่สุกเลย
Wow. Mati.
La tarte du mardi. Ah, le mardi, Petit Troll prépare une tarte pour ses amis.
เดี๋ยวนะ สุกยังชิมดู ดิ
Entoure le mot mardi à chaque fois que tu le vois.
Dodo.
Tu vois le mot là, mardi? Alors tu regardes là-dedans, puis dès que tu le vois, tu dois l'entourer.
Ah.
Non. Concentre-toi, Emma. Le même mot que là. La même chose que là.
ถอยหน่อย ถอยหน่อยค่ะ ถอยหน่อย มาเอาน้ำมันก่อนเร็วๆ ถอย ลงก่อน
C'est là.
อย่าเพิ่งไปแกะมันจะบาดมือ ไป เอาฝาให้หน่อยลูก
En haut, là. Tu fais juste la ligne, là. Alors, qu'est-ce qu'il y a là? C'est quoi ça?
Ouais.
แอบกินปลากระป๋องเหรอ
Alors, il n'y a pas de A. Non. Alors, le gâteau avec une araignée là. Attends, attends, je vais lire. Pour cuisiner, ils utilisent des drôles d'ustensiles. Complète leur nom avec le
อร่อยไหมคะ
L ou N.
อร่อยไหมคะ อย่าเช็ดเสื้อดูเปื้อนแล้วเนี่ย เช็ดเนี่ยผ้าเช็ดได้
Ah non, M ou R. Ah, ça c'est un R. Pas un N. Tu vois, alors là, il y avait encore le R. Le R.
Atau
Pour reprendre le vert, là, tu peux
Tani.
ทำอะไร
entourer ça, c'est un R lié. Vas-y, entoure-le.
Tani. Maman, Tani.
Voilà.
Ah.
Ça, c'est quoi? Alors, au milieu, il y a marqué
หนูเจ้า
I, U.
จ้าไปเอาช้อนมา
Alors, tu dois mettre un L là.
เอาเริ่มเอาช้อนมา
Écrit, non?
สมัยตอนแม่เล็กๆอะชอบเอาข้าวมา คลุกกับกระป๋องปลากระป๋องอะ
T'es pas très doué, hein, pour écrire, hein?
ค่ะ ไม่รู้ว่าทำไมมันอร่อยนะ
Hein?
แต่บ้านเรามันเป็นกระป๋องยาวๆค่ะอัดข้าวเข้าไปแล้วก็คลุกๆแล้วก็กินอะ
Il faut faire plus haut comme ça, non? C'est pas fait comme ça? Plus haut ici, comme ça.
ระเบิด
Alors, après ça c'est quoi?
อร่อยอร่อย
Tu peux mettre de la salade dedans. Alors c'est la
ครับคลุกนิดนึงต้องคลุกนิดนึง
saladier.
คลุก
Alors quelle lettre il manque?
ใส่ในจานไม่อร่อยค่ะต้องใส่ในกระป๋องที่มันเหลือจาก
Alors,
แกะปลากระป๋องออก
c'est un N. Ça c'est quoi ça? C'est ce que c'est?
Non, je sais pas.
C'est la palme.
I. Il y a aussi le N, le A,
น้ำเป็นสีม่วงเลยค่ะ
F,
น้ำออก
Non, il y a K, A. Alors c'est carafe.
R, R,
Alors là il y a marqué K, A. Alors il manque quoi? Il manque quelle lettre là? Là il y a marqué K, A. Non. Alors, il manque quoi?
Le R,
Alors tu fais un N.
น้ำตาล Le S.
แม่ขอตัวไปเก็บโหระพามาใส่ก่อนค่ะ
Quoi alors?
ไปเก็บผัก
Essaye de lire.
เก็บผักไหมคะ <laughs> ข้าวเต็มปากอยู่เลย แล้วเก็บผักก่อนเดี๋ยวค่อยมากินค่ะ พ่อลูกทำการบ้าน
T'as essayé de lire le mot là?
ซีเรียสมากค่ะ
Il y a marqué carafe. Tu dis K alors que ça commence par un N déjà.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Moule.
มาเร็วๆ
C'est I avant.
ไปยัง ไปเลย
One, two,
อย่าไปจับรถ ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น มาเลย
one, two.
จ้าเร็วๆผักโหระพาค่ะยังพอให้เด็ดอยู่ ยังพอมีให้เด็ดอยู่ค่ะโหระพา แต่มันก็ดอกแล้วแหละ อีกาลูก อะอะนั่นแหละ <laughs> อีกา เรียกนกอะอะ เรียกอีกาอะอะ ไป ตอนนี้ก็หอมแล้วค่ะ
Agnada. Non, Agnada, arrête, s'il te plaît.
อัญญามานี่เลย
Enculé. Écris, écris là.
หิวไม่รอชาวบ้านชาวช่องเขาเลยค่ะดู
Ils lisent la Bible. Ça, c'est la Bible.
วันนี้อัญญาดายัง
Le baptême marque l'entrée d'une personne, enfant ou adulte, dans la communauté chrétienne.
ไม่เห็นสวัสดีจีจี้เลยมาม่าลืมนะเนี่ ย อัญญาดาสวัสดีจีจี้ยัง
Aujourd'hui, il y a trois grandes familles de chrétiens.
สวัสดีพี่ๆยังคะ
Les catholiques,
พูดพี่ๆชัดหรือยัง
les protestants et les orthodoxes.
ฮะ อัญญาพูดพี่ๆชัดหรือ ยัง
Ça, c'est un prêtre catholique, c'est le pasteur,
พลิกไข่ดาว
ça, c'est un prêtre orthodoxe.
เอาส้อมจิ้มอย่างนี้
Les fidèles suivent l'enseignement de Jésus,
อ่ะจิ้มเอานั้นดึง ดึงอ่ะดึง
chantent et prient Dieu.
ดึง
Voilà.
อ่ะ อ้าว
Again.
ค่ะ
Prophète de Dieu envoyé aux êtres humains.
อัญญาดาพูดพี่ๆชัดหรือ ยัง อ่ะพูดพี่ๆ ให้ฟังหน่อย
Les fidèles se rassemblent à la mosquée.
ได้ไหมคะ ยังจี้จี้อยู่เลย
Hein?
อ่ะเคี้ยวก่อน
Ils lisent le Coran. Voilà. Hop, tu peux tout ranger.
เอาเก็บลูกกินข้าว
Non, ça tu regarderas à l'école. Là, je viens de te le lire, le bouquin qu'on avait à lire.
อ่ะเดี๋ยวมาทำให้
D'accord? Tu veux regarder ce qu'on a lu?
เดี๋ยว
Je vais essayer de tout regarder.
Pas tout, ça sert à rien de tout regarder, ça tu vas voir à l'école, Emma.
อ่ะ อันนี้เช็ดมือนะตรงนี้ นะ
Voilà, tu manges.
ตรงนี้เช็ดมือ
Pas il est fatigué.
เดี๋ยวแม่พามาจับลิงเข้านอนกันค่ะ เมื่อกี้ใส่เพิดได้แล้วเหลือใส่เสื้อค่ะ สนุกไหม ไปจุ๊บป๊าป๊าเลย ไปนอน ไปนอนไปนอน ทาง เอานมอยู่ไหน นมอยู่ไหนอะไปหามาเลย
Et chez plus fort.
ขวดนมอะกินแล้วไม่เก็บไว้ดีๆเนี่ยเดี๋ยวจะหายแล้วนะ มีขวดเดียวด้วย
Et c'est plus fort,
ไปหามาเลยขวดนมอะ ช่วยหามาม่าเลยขวดนม
That should be fine, come on. I think she moved.
ไปหาขวดนมมาเร็วๆ
Bye.
อัญญาขวดนมอยู่ไหนคะ ไม่ต้องกินนมหรอกเนาะ ไม่ต้องกินนมหรอกเนาะ
ไม่กินนม
กินนมไหม โอเคไปนอนไป ไม่ต้องกินนมหรอก หยุด แล้วมาม่าจะทำคลิปให้พี่ๆดูเร็วๆ อะไร อัญญาดานมหายแล้วไม่มีนม ไม่มีขวดนมเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่มาแค่ไปล้างจมูกก็กินยาค่ะ
ลืมล้างจมูกค่ะ
ก็ป๊าป๊าบอกอะไรอะไรอะไรนะ โอเคอะไรอะไร มีเกีย
อันนี้มันเป็นซองเกลือค่ะต้องใส่ผสมน้ำอุ่นๆนะคะ ไม่ถึงกับร้อนมากก็คืออุ่นๆเนาะอันนี้เป็นขวดล้างจมูกอะค่ะ แม่ว่าแบบนี้มันดีนะเพราะว่าถ้าเป็นขวดน้ำเกลือแบบบ้านเราพอเราเปิดปุ๊บ
ยิ้มจับปู
คุณภาพมันลดลงทันทีค่ะ อัญญาทำอะไรอ่ะ
มามาเช็คได้ไหม
เปียกเปียกเปียกไม่เอาไม่เล่นสิ
มามาเช็คได้ไหม
ไม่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 เอ็มมาต้องรีบ อัญญาดาไม่ต้องล้างมือพอแล้วล้าง10 รอบเมื่อกี้ก็เพิ่งอาบน้ำไป อ่ะ ล้างมือออกด้วย เอาไปไป อัญญาดาขึ้นไปนอนเลย
And shake it up, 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 and shake it up, up, up. And the brain and the thing with me, E, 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 R. I can shake.
อย่าเล่นเดี๋ยวโดน อันนี้เป็น
Yeah, strawberry.
พาราของพี่เอมม่าค่ะ250 มิลลิกรัมเนาะจะเป็นผงแบบนี้ค่ะ
เป็นสตรอเบอรี่
ไป ไปนอนไปนอน
เป็นสตรอเบอรี่พี่
อ่ะ โอเคไปนอนได้แล้วค่ะ เร็วๆมาเอาขวดนมไป
ขอบคุณมากๆค่ะมาม่า
นอนดีๆ ห่มผ้าดีๆด้วย
จีปา มาม่า จอยจอย
อ่ะนอน จุ๊บ ไป ฝันดีค่ะ
นี่
See you tomorrow. เอ็มม่าก็เหมือนกันพรุ่งนี้ไปโรงเรียนนอนนะลูก ฝันดีค่ะ